สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวงฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับความคืบหน้านิติสงครามอาชญากรรมลึกลับ สภาวะเงินเฟ้อการคลังอ่วม ผ่าดวงเมืองปี 2567 โดยอาจารย์พิญโยพงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติอ่านคำพยากรณ์เหตุการณ์สำคัญของบ้านเมืองจากอิทธิพลของดวงดาวสำคัญเริ่มจากดาวพฤหัสบดีปี 2567 โคจร2ราศี ปัจจุบันโคจรตรงกับราศีเมษและจะอยู่ไปจนถึง 30 เมษายน 2567 จากนั้นจะย้ายเข้าราศีพฤษภไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 ก่อนจะย้ายราศีเข้าราศีมิถุนตามตำราดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษภพที่หนึ่งของดวงเมืองประเทศจะเจริญรุ่งเรืองประชาชนมีความผาสุกการค้าขายดีสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศดีมีสันติสุขศาสนาแพร่หลายกิจการการกุศลก้าวหน้าปีนี้อายุเมืองครบ 242 ปีดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจรจะให้ความยุ่งยากให้ผลร้ายให้โทษทางด้านของกฎหมายคือเกิดการใช้กฎหมายมาห้ำหั่นกันหรือที่เรียกว่านิติสงครามชิงไหวชิงพริบ ชิงผลประโยชน์ เดิมดาวพฤหัสบดีกุมกับราหูตรงกับราศีเมษแต่ภาพปรากฏตอนนี้พระราหูย้ายเข้าราศีมีนส่วนดาวเสาร์อยู่ตรงราศีกุมช่วงปี 2566 ดาวตรีเทพส่งผลกระแสถึงกันดาวพฤหัสบดีถือเป็นจอมเทพส่วนราหูเป็นจอมมารเทพกับมารผสมกลมกลืนกันการตั้งรัฐบาลจึงออกมาตามดวงที่ผสมกัน ถ้าว่าเกณฑ์ร้ายบาปพระเคราะห์การบัญญัติกฎหมายการเงินจะชะงักเพราะเกิดภัยจากคะแนนเสียงข้างมาก กระทบพรบบางฉบับเกิดความวุ่นวายในพรรคการเมืองเกิดปัญหายุ่งยาก โดยเฉพาะกฎหมายการเงินถ้าดาวเคราะห์เบียดมาจากภพที่ 8 บุคคลสำคัญรัฐบุรุษบางคนก็จะถึงแก่กรรมและหากถ้าเกิดในภพ 11 หมายถึงรัฐสภาทำนายว่าสสคนสำคัญอาจจะถึงแก่กรรมแล้วต้องมีการเลือกตั้งซ่อมทักษิณดวงแตกตกมรณะเศรษฐานั่งนายกไม่เกิน2 ปี อาจารย์ฟุกชี้ดวงทักษิณพฤหัสตกมรณะอยู่ได้แค่คุกโรงพยาบาลวัดหลัง 18 ตุลาคมราหูเล็งลัคนาเข้าเกณฑ์ดวงแตกกรรมเก่าให้ผลเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ศัตรูปองร้ายดาวเสาร์เข้าพบอริลูกน้องหุ้นส่วนหักหลังเลิกกลับไทยเป็นปาโลเลิกซึ่งขัดกับดวง ทักษิณชี้ช่วง2 ปีนี้ดวงจะตกสุดในชีวิตแนะติดคุกแก้ดวงขณะที่เศรษฐาพื้นดวงไม่ถึงนายกแต่มีดวงสองลุงช่วยหนุนเข้าข่ายนายกขัดตาทัพฟันธงอยู่ในตำแหน่งไม่เกิน2 ปีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในปีพ.ศ. 2568 นับเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ต่างชาติและคนไทยให้ความสนใจนั่นก็คือการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณชินวัตรที่กลับมารับโทษในคดีคอร์รัปชันและการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทยซึ่งคุณเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยได้รับเสียงสนับสนุนขาดลอยดังนั้นขณะนี้สปอตไลท์จึงฉายไปที่บุคคลทั้งสองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อาจารย์ฟุกหมอดูโหราศาสตร์ไทยเจ้าของช่องฟุกแพทสมายซึ่งมียอดผู้ติดตามมากกว่า 340,000 คนและเคยทำนายทายทักดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าดวงแตก ชวดตำแหน่งนายกมาแล้วโดยครั้งนี้เขาจะคำนวณดวงชะตาของคุณทักษิณและคุณเศรษฐาว่านับจากนี้จะดีหรือร้ายเพียงใดสำหรับดวงของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนั้นอาจารย์ฟลุกชี้ว่าคุณทักษิณเกิดอังคารที่ 26 กรกฎาคม 2492 ดาวที่ส่งผลต่อดวงชะตาของคุณทักษิณในช่วงนี้จะมี 4 ส่วนได้แก่พฤหัสบดีทับมรณะ ราหูทับราหูเดิม ดาวเสาร์เข้าภพอริและราหูเล็งลัคนาให้ดวงแตก คือตอนนี้ดวงคุณทักษิณพฤหัสตกมรณะ ดวงช้ำ ดาวพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของที่อยู่อาศัยและคู่ครองจึงส่งผลต่อสุขภาพของคู่ครองเมื่อดาวพฤหัสซึ่งเป็นเรือนบ้านตกมรณะทักษิณจึงไม่ควรจะกลับบ้านดังนั้นเมื่อกลับเมืองไทยแล้วคุณทักษิณจะอยู่ได้เพียง3ที่เท่านั้นจึงจะปลอดภัยได้แก่คุกโรงพยาบาลหรือวัด โดยอาจจะไปบวชหรือไปถือศีลซึ่งหลังจากวันที่ 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไปราหูจะย้ายมาเล็งลัคนาทำให้ดวงคุณทักษิณแตก อีกทั้งดวงของคุณทักษิณนั้นดาวเสาร์เป็นปุตตะเรือนภพปัตนิแปลว่าบริวารลูกน้องหรือหุ้นส่วนจะหักหลังใช้งานไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจคนที่คิดว่าน่าจะใช้ได้ก็ใช้ไม่ได้ คนที่คิดว่าคุยรู้เรื่อง จะคุยไม่รู้เรื่องบริวารที่คิดว่าพึ่งได้ก็จะพึ่งไม่ได้เมื่อพบปุตตะเสียคนที่ใช้ได้ความสามารถก็ไม่ถึงโหรฟองสนานเผยดวงเมืองรัตนโกสินทร์ 2567 ตายเจ็บเสียหายหมู่ยังจะมาแรง โหรฟองสนานจามรจันทร์เปิดเผยคำทำนายผ่านบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 515 โดยฟองสนานจามรจันทร์ตายเจ็บเสียหายหมู่ยังจะมาแรงตลอดปีระบุว่าด้วยปีนี้เกณฑ์ทางโหรเกี่ยวกับการตายเจ็บเสียหายหมู่ในเมืองโดดเด่นมากผู้เขียนจึงสวมวิญญาณนักข่าวเก่าดันเกณฑ์นี้ขึ้นเป็นข้อแรกในการเขียนทำนายดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี 2567 ในไทยโพสต์และทุกช่องทางเมื่อมีโอกาสได้ออกสื่อเพื่อกระตุ้นความสนใจให้ระวังตัวกันหรืออย่างน้อยหากเกิดเหตุการณ์แล้วจะได้ไม่แปลกใจมาก ครั้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิและเครื่องบินชนกันที่ญี่ปุ่นเมื่อ 1-2 มกราคมที่ผ่านมาหลายคนถามผู้เขียนว่าเมื่อญี่ปุ่นรับไปแล้วเคราะห์ด้านนี้ของเมืองรัตนโกสินทร์จะหมดหรือจางไปหรือไม่ คำตอบคือไม่เพราะญี่ปุ่นกับไทยคนละประเทศ คนละดวงเมืองกันโดยดวงเมืองของรัตนโกสินทร์นั้นสื่อล่อให้เกิดเหตุด้านร้ายอาการนี้เริ่มตั้งแต่ 1. เริ่มต้นตั้งแต่ 8 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นมาที่ดาวไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าคือดาวมฤตยูจรวงเล็บศูนย์เจ้าของภัยอาเพศเจ้าของสายฟ้าการปฏิวัติที่ด้านลบมีด้านบวกด้วยบังคับถึงเหตุร้ายเหตุการณ์ที่ไม่ทันนึกคิดการพลัดพรากการทำร้ายตนเองความเศร้าโศกความรุนแรงที่มองไม่เห็นและอื่นๆเริ่มเดินในราศีพฤษภที่พระเกศวงเล็บ 9และพระอังคารดวงเดิมวงเล็บ 3ดาวประจำชีพเมือง ซึ่ง ด้านร้ายหมายถึงการต่อสู้สงครามการทะเลาะวิวาทอุปัตถวเหตุความตายการบาดเจ็บ ไข้เจ็บที่ทรมานคลุ้มคลั่งอาวุธกลอุบายที่ใช้ประหัตประหารกันรองรับอยู่